Empire's blessings, yes.
Who called?
As I hold Ghal Maraz, I am ready.
ก็เขา แต่ระบบนี้ผม ยังไม่รู้ว่าใช้งานยังไงนะ ท่านใดก็แนะนำได้ น่าจะมาก่อนเวอร์ชันนี้นะ ผมก็ไม่แน่ใจ นี่มาแบบนี้ Hello จะเป็นเผ่าภาคเก่ามากครับมากกว่า ภาคใหม่มันจะเป็นแพทตาม ของภาคใหม่มากกว่า ช้าไปปะ อ๋อเออเนอะ หรือเวอร์ชันนี้ โหลดช้านะผมก็ไม่แน่ใจ ผมเล่นแบบพวกเกมของ ที่ไม่ใช่ของ Mortal Empire ของ Vortex นี่ไวนะ มัน นิ่งขนาดนี้
The greenskin threat is extinguished.
นะครับตามเมืองจะมี ให้เหรียญอยู่ใช่ไหม เป็นระบบนี้ Elector Count
Sigmar's will.
จะมีของ แต่ละ
Very well. Who calls?
The
Yes?
โรงเรียนดีกว่า
Fine.
แต่ละประเทศหรือแต่ละ
What?
จังหวัดใช่ไหม
All right.
I will.
ไม่ใช่ของฟาฟาส
The Empire.
วลิต
Yes.
So,
แต่ละคน
yes? What? Who calls?
Sigmar's will.
ผมก็อยู่ในสภาไหม แล้วก็จะได้ buff นู่นนี่นั่นหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจแต่ unit ใหม่มันจะไม่มีนะ คิดว่าเป็น Great Resource เหมือนเดิม unit มีเท่าเดิมสิ่งก่อสร้างก็ โอ้มันจะมีใหม่บ้าง แอมไพน่าจะมีแค่นี้ครับมีระบบ แล้วก็อันนี้ คล้ายของ IELTS มั้ง ที่เราสามารถ ให้ใครเพิ่มหรือลด แต้ม diplomatic มาซี่ได้ ของ Empire น่าจะมี แค่นี้นะ แต่ว่าแบบมัน เล็กลงมากเลยผมเล่นแป๊บเดียวก็จบแล้วก็มีอันนี้มันไม่ล็อกให้แล้ว ถ้าล็อกปุ๊บมันจะ เลือกได้เลยแต่ว่าถ้าเราเข้าแบบมันจะล็อก แต่ก่อนไม่ล็อกครับ patch เก่าไม่ล็อกให้ ไอ้ภาคเก่ามันกด tab กดแบบออกมามันจะ เข้าสู่โหมดอันนี้เลย อันนี้ต้องกด space bar ค้างเพื่อให้ขึ้นมาก่อน overlay ต่อไปคงเป็นมันแค่มั้งใช่ไหม เป็นแค่ก็เป็นแค่งอบก็จะมี
To war! All
The Slayer in me seeks death.
เข้า Slayer เลยแล้ว
You know.
กัน
I am the Slayer King.
แค่ก็จะมี buff ก็เปลี่ยนจุดเกิดของบางตัว
For the fearless Zulrik.
นี่จุดเกิดอยู่ บน
Ah, to die in battle.
กิม ระบบใหม่ เดี๋ยวอธิบายข้างในแล้วกันแต่มี unit ใหม่ ระบบใหม่มี unit ใหม่สิ่งก่อสร้างก็ใหม่ แต่ไม่น่าใช่ patch นี้นะน่าจะ patch เก่า ผมก็ไม่ได้เล่นของ Mortal Empire นานแล้ว เล่นดิผมเล่นแบบภาคหนึ่งของภาคหนึ่ง โหลดไวกว่าเมื่อกี้เยอะเลยเกิดอะไรขึ้น
Mighty Ungrim.
แต่ว่าระบบอะไรนะอันนี้มีเหมือนเดิม แต่มีระบบนี้ขึ้นมา อะไรโอ๊ตโกอ่ะ คือระบบหาของนั่นเองครับคล้ายๆของ ชมจริงใช่ไหม สร้างครับใช้เหรียญที่สร้างแล้วก็ต้องใช้วัตถุดิบของแต่ละเมืองด้วย แต้มนี้ผมยังไม่รู้ว่าได้มาจากไหนนะ มี mission character จาก building ออกจากหลายอย่าง สร้างเกราะได้ สร้างอาวุธ โอ้ ก็มีแรงม่วง2 อันนะ สร้างเกราะ Speed ติดลบนี่คนแพ้นี่ไม่ห่วงแล้วมั้ง ใช่ Talisman โอ้ เพราะว่าคนแค้ไม่มีคาถาเวทใช้เวทไม่ได้เพราะมันกันเวท โอ้ summon ได้ด้วยโอ้โหผมว่าคนแค้นี่น่าจะแจ่มโฮเลยนะเฮ้ยมี skill ให้ใช้ด้วย ไอ้ยะ ต้องไว้ลอง อันนี้รีไซเคิลผมว่าคงจะเอา item ที่ไม่ได้ใช้มารีไซเคิลให้ได้แต้มมีกลับมามั้ง พวก resource ต่างๆครับ บวกความแค้นใช่ไหมเมื่ออย่างนี้หรือเปล่า แค้นใครก็ยังมีเหมือนเดิม เทคโนนี่ ลายตาเหมือนเดิม unit ครับ unit ใหม่
Ah, to die in battle.
นี่เลย Giant เนี่ย Giant Slayer แล้วก็ฐานใหม่ก็คือฐานนี้แหละครับ จะบวกยกให้ ลบค่าคีของตัวนี้เฉพาะตัวนี้เลยนะ Giant Slayer เพราะว่าจะสูงขึ้นมาหน่อย ถ้ากลับไม่มี unit ตัวนี้ครับ unit ใหม่น่าจะมีแค่นี้นะ เท่าที่ผมดู นี้ต้องเป็น DLC แล้วก็มีนี้ ซึ่งถ้าฐานอื่นจะเป็นสร้างแบบนี้แทนแต่พอดีเมืองนี้เป็น เฉพาะ เหมือนเดิมครับเปลือยเหมือนเดิม โล่หายไป ได้แบบความบ้าพลังแทนนะ อ๋อรู้สึกจะมี กันเวทมีอยู่แล้ว ของแค่น่าจะมีแค่นี้นะครับระบบสร้าง กับ unit โอเค สงสารสุดในห้องเป็นบีดเมนบางยังไม่มีเลยเลย โอ้
Despair involved fire Sazag is here.
มีนะ
I got me brother.
Gork's fist.
โอ้มีว้าระบบใหม่
Plotting and scheming.
I, the crown's whispering.
แล้วก็มีนี่มา ยอด invasion เข้ามาเพิ่ม อ๋อน่าจะ unit ผมไม่แน่ใจมีลาวาไปกดรับได้มั้ง ที่แน่ๆ ระบบก็คือวาร์กกันใหม่ วาร์กกันกลับ ผมว่ามันดูยังไงไม่รู้นะแต่มันก็โอเคแหละสำหรับโอ๊กกันนะ เออเอ็มพายตอนแรกโหลดช้าช้า
Hail to you, Slaughterer!
I am true power.
ระบบเลยเหรอไม่มีเลยเลยไม่มีค้างไม่มีค้างมันไม่มี แล้วจะเป็นนี่ครับวาร์กแล้วก็มีระบบอัปเกรดใช่ เกรดทำให้กอบลินหรือโอ๊คให้เก่งขึ้น อันนี้ก็ใช้จากการเทคโนโลยี mission ก็ค่า ตีกันแหละค่ารู้สึกว่าค่าทีหนึ่งหรือเผาเนี่ยมันจะได้ นี่ค่าใหม่ครับค่าวาร์กใหม่ มันจะมี buff ให้บวกโกล บวก Public Order ใช่ไหมบวก Leadership recruit ทหารถูกต้อง เหมือนที่เขาบอกกันนะ เพราะว่า ใช้วาร์กไม่ต้องใช้ดีกว่า เก็บ buff ไว้ดีกว่านะ วาร์กมันเหมือนได้วาร์กต้องวาร์กที่ อะไรนะ ที่ rank สูงๆ ที่พวก ค่า strength rank สูงๆเราจะได้ buff ที่ดี แล้วมันจะเป็น buff ที่อยู่ติดกับเราไป แล้ว ก็คือถ้า
I'm listening.
สั่งวาร์กปุ๊บเราจะมี stack ที่2ครับซ้อนอยู่ใน stack แรกเลย มันจะมี2กองทัพใน1
Yeah.
แต่เห็นบางคนเล่นเห็นรู้สึกมันกินอัพค่า keep นะค่า keep เพิ่มด้วยแต่ผมเล่นนี่ ผมหงุดหงิดแค่ตอนมันเดินใกล้ลงมั้ง patch เก่ามันเดินใกล้กว่าเดิมเวลาเราสั่งวาร์กนะ unit แล้วครับ unit มีนี่ไง มาเลยแต่ออก big board เก่งไหมอ่ะผมว่า stat นั่นก็ โหดนะ status ดีดีกว่าตัวเก่า ใช่ใช่มีตัวนี้เพิ่มเข้ามา จากแบบเทคนิคครับเทคโนโลยีใหม่ ต้อง research rate 120เลย จะมีพวกนี้ครับที่บอกอาจจะเป็น นี่ สามารถอัปเกรด ออกบอยออกอะไรอย่างนี้ได้ใช้ scrap ใช่ไหม scrap อัปเกรดกับลิ้นเทคโนโลยีเทคโนโลยีใหม่ แต่ เนี่ยออก ทุง ต่อไปคงเป็น ห้องลำพาย
I'll take Sigmar's
My
blood.
Gone. Let us make
ผลิตก็ย้ายไปตรงนี้นานแล้ว
I.
All shall.
Master of Unlife.
ยัง
Do not waste my potential.
เกียวอยู่ตรง นี้ แต่ว่าภาคนี้เกียวมาแรงนะรู้สึกขยายได้กว่าคนอื่นปกตินี่ตายคนแรกๆ
Blessings of
Who calls?
เกียวนี่อยู่นาน
Come.
Death.
ดูของใครดี
Thine
The Von
the true Von Carstein.
เหมือนเสร็จแล้วกัน โอ้สตาร์ทมีบัตรคิว ระบบของ unit เหมือนจะ ผมว่าไม่มีมั้ง มีแค่ระบบบัตรคิดเข้ามา ต้องไปตบหลอดหรือว่าต้องไปตบหลอดหรือว่าต้อง ทำลาย faction ทิ้งเลยไม่แน่ใจนะน่าจะแค่ตบหลอด มันทำลายทิ้งออกไปเลย ยังไม่เคย เล่น อยู่เหมือนกัน เพราะแต่ก่อน ถ้าพายโหลดช้าครับนานมาก เล่นทีนี้นั่งหลับ
Castle Drakenhof is back in your hands.
รอ turn นะรอ turn ก็หมดวัน
Thine right is mine.
เทคโนโลยีน่าจะมีอันใหม่ที่เขาฮิตกันใช่ไหมจ้างกระดูกไม่เสีย upkeep นี่ครับระบบใหม่ ลายบัตรคิดนั่นเองเราจะใช้จาก Character Assistant ค่าออเดอร์ Action Leader Kill in Button อ๋อใช่ ค่าเขา จะมีของแต่ละ ตระกูลมั้ง ก็มี buff ของแต่ละเลเวลด้วย2 3แล้วก็จะปลดหลอดมาให้ ก็เหนื่อย upkeep มองเห็นปะ วิธีการก็นี่ regen Public Order อันนี้จะมี unit เพิ่มเข้ามาเป็น crossbowman กับ gunner ปืนกับธนูของคนนั่นเอง คนนี้เท่นะบัตรมาก่อน แต่แค่มังกร เหมือนนี่ไหมบัตรไหน ยกสเต็งกับฐานม้าครับ All Army บวก EXP per turn แล้วก็ Untrained Attrition ก็เดินแล้วมันไม่ติดพื้นที่นี่มั้ง ambush vampire corrupt ambush vampire corrupt แล้วก็ลบ Public Order รอบๆ ใช่ไหม Research Rate ครับ เวทมนต์ ก็ upkeep all unit นี้สำหรับ คนที่ ใช้ทีละสาม ครั้งแรกสามเลยเหรอ พอจะหมดนี่ unit คงไม่มีอะไรนะ สิ่งก่อสร้างนี่ก็ยังไม่มี เหมือนเธอไกลไปอยู่อันนี้แทนแหละแต่ก่อนรู้สึกมันเป็นไอ้นี่ไม่ใช่เหรอ อาจจะมีฐานใหม่บ้าง นี่มีทุกทีมอยู่แล้ว ค้นหาสคาเว่น หนูจี๊ด อย่างระบบ unit สิ่งก่อสร้าง ไปเป็นของ ลิทัวเนียเห รอ
King of Bretonnia.
ลิทัวเนียนี่
Protector.
I will never relent.
ก็มีจินตลาเพิ่มเข้ามาเป็น unit เพิ่ม
Blessings. Warrior King.
ไม่แน่ใจนะลิทัวเนียเข้าไปดูกัน ระบบ unit สิ่งก่อสร้าง ผมไม่น่าจะมี unit น่าจะมีนะ สิ่งก่อสร้างรู้สึกเขาจะได้รับ อยู่แหละแต่จินตลามามันเป็น ของแคมเปญจินตลาแทนใช่ ไม่จินตลาแคมเปญของ ตัวนั้นแหละที่อยู่กับทูมคิง
Greetings to you.
ให้นักเรียนเหมือนเดิม เหมือนเดิมเป๊ะ
My lord, the Dukes of Bretonnia.
เหมือนเดิม อาชิวลี ถ้าเกียรติยศเป็นปุ๊บก็ อันนี้ชาวนาเหมือนเดิม รู้สึกเขาระบบเปลี่ยนระบบกีไนท์นะ รู้สึกดีขึ้นหรืออะไรสักอย่าง มีทีคล้ายๆเดิม unit ไม่ น่าจะ
King Louen Leoncoeur.
มีนะ unit กับสิ่งก่อสร้าง โอ้มีสิ่งก่อสร้างใหม่บางอัน ยังไม่เคยเห็น ไม่เดิมไม่มี อ๋อเหมือนเคออสจะดีขึ้นนะซิกวันเหมือนจะ stat ดีขึ้น ไปเรียง ไปก็เป็นเอล วูดเอลมีใหม่ มีรีเจเนอรี่หรอใหม่ แปลว่าอะไรอ่ะได้ชา เขียวก่อน แบบคีบลบพวกต้นไม้ แบบคีบบวกสำหรับเอลไม่มีพวกตัวธนู เริ่มมีแอมเบอร์หนึ่งอัน unit เขาจะแปลกๆนะครับตัวม่วงๆ Public Order จะมี-5แปลว่าอะไรครับปะทุกอย่าง ก็ดู Legendary Lord ใหม่ อ๋อแล้วก็อย่าไปลืมกดรับอันนี้ด้วยนะ อะไรนะ Grave Guard ฮีโร่เอ้ยเป็น agent ฟรี กดรับของใน Steam ถ้าฟรีมีอยู่ 2-3 อย่างนะครับในเว็บของ Total War ช่วงนี้ที่ให้แจก ROR ฟรี ไม่นานมาแล้ว เสร็จปุ๊บ น่าจะเป็นเคออสก็หมดเลย
Mighty leader of Dryads.
เธอเกิดเท่มากเลยนะเธอมาเกิดตรงดง เอ็มพาย ไม่ใช่ เออใช่ เหมือนระบบมันจะจำได้นะ ไปดูจากท่านอื่นมา เกิดอาร์ตสุดแล้วผมว่า เกิดใน กลุ่ม เอ็มพาย ด้านเหนือด้วยสิ นี่เอ็มพาย อยู่ทางนี้ ระบบใหม่ก็เยอะครับ ก็ระบบนี้แหละ รากต้นไม้ โอ้มีอัปเกรดด้วย เกรดโดยใช้เงินเหรอโอ้ อย่างนั้นเนี่ย แล้วก็เป็น unit หน้าตา unit ใหม่ เดี๋ยวดูเธอว่าเก่งไหม โจมตีเป็นเวทมนต์ ต่อ80 spellcaster นั่นเองเป็นสีของ skill บานเบิร์ดเลย กึ่งก็ได้เป็นกึ่งบูกึ่งระดับกึ่งเวท เป็นทุกอย่างเลยว่าจะ ติ้งสไตล์เหมือนเดิม ผมว่าน่าเล่นอยู่เหมือนกันนะน่าจะ นัว unit ใหม่ก็เป็นโต๊ะพวกนี้นะครับ นี่เลยทีมงานม่วง ทีชินแต่ผมไม่แน่ใจว่า stat นี้ต่างกับปกติป่ะนะแต่สร้างได้ไวมากเลยนะตัวนี้ปกติมันต้องเป็นขั้นสูง ตีเป็นพวกคนด้วยเวทมนต์ด้วย unit ใหม่ก็จะมีครับเกมไรเดอร์ นี่อะไรกลาดเกรฟอะไรกลาดแกลบ กัปตันตัวนี้ที่เงินมาต้องไปกดรับนะ ใช่ใช่มีตัวนี้นี่ เปลี่ยนสีมั้ง reskin แล้วก็ระบบสภาเด็ก เทคโนโลยีใหม่ใหม่กันแหละสำหรับเผ่าใหม่ต้องมีปรับบ้าง กันเนี่ยแหละอันนี้น่าจะที่ ว่า แต่ยังไม่ค่อยรู้มากอันนี้ต้องดูจากภายใน กลางจะได้ไม่อยู่เหมือนกัน เดี๋ยวก็จะมีระบบใหม่ก็คือนี้ unit ก็จะเป็นตัวม่วงๆครับทีมม่วงๆ ต้นไม้เก่าแต่ไม่รู้ stat ใหม่ว่าเลยจะไม่ดู stat ก็สิ่งก่อสร้างก็ เนี่ยแหละ สิ่งก่อสร้างเดิมๆนะที่เห็น อันแปลกๆหน่อย อาจจะไปดูเช็ค stat เช็ค status โอ้นี่เช็คเขาแปะเลย มีเพิ่มนี้มาเพนซี่ครับใช่ เพิ่มเพนซี่เข้ามา แต่โอ้มีแมงมุมใช่ใช่มีแมงมุมด้วยหมา นก อันนี้น่าจะเป็น หอนักเวท นี่ก็เป็น spellcaster อีกนะคนละสายว่า มีคนละตัวเราไปเข้ามานั่งรีวิว unit
Malagor Artudlak
รู้สึกว่าทีเป็นจะไม่มีอะไรนะ
Orin Kazlak Dawak
เข้าไปดูข้างในไม่แน่ใจ
Dawa Nui Kolen.
ข่าวนอกเหนือ DLC ผมไม่เดี๋ยวอ๋อผมมีได้เป็นน็อตก้าผมไม่ซื้อ ภาคแรกนะ ภาคสองนี่ DLC วนเวียนเวียนวนผมก็ไม่ชอบ ไฮเอลแล้วก็ไฮเอลไฮเอลแล้วไฮเอลอีก
Dweeg.
เปลี่ยนกลับมามีค่านี้แทน
Haret Ka One's
ค่าเลทใช่ ซึ่งเอาออกไปจากของโอ๊กโอ๊กแต่ก่อนมันเป็นค่านี้เหมือนกัน สแตนมุดเหมือนเดิม ยูนิตนะ น่าจะ เหมือนเดิมเป๊ะเลย ไม่มีอะไรใหม่ครับ สิ่งก่อสร้างก็น่าจะเดิมๆนะ เดี๋ยวก็ดีนะผมว่ารู้สึกว่าตั้งแคมป์แล้วมันไม่ตีกันเองนะไม่มีปกติจะมีฮอตีกัน
Syrian's eye guides me.
นี่ก็เปลี่ยน buff บางอัน ซิกวาน เนี่ยเปลี่ยน
Witness my beauty.
stat เลยรู้สึกว่า stat จะ buff ขึ้นเยอะเลย ของผมเพิ่งเล่นไปเหมือนกัน
Star Crusher, I am the chosen of the gods.
คือของอาเคฮอตกัน เหมือนตั้งแคมป์แล้วมันไม่ตีกันนะทั้งที่ภาคเก่าๆรู้สึกว่าแคมป์สองแคมป์อยู่ข้างกันไปเลย ตบกัน เลือดลดผมบอกอย่างนี้ เลือดมันลด อยู่ใกล้ไงไม่ได้ อันนี้ผมยังไม่แน่ใจยังไม่ได้ลองว่ามัน ตั้งแคมป์นี่ผมว่า Vampire Coast เจ๋งสุดละ ไม่ต้องใช้ ค่า movement ในการตั้ง เดี๋ยวอันนี้ใช้ 25% หรือ 50 ผมดู บางทีก็ตั้งไม่ได้นะบางจุด ถ้าไปดูในคลิปผมอันเก่าๆบางที แรงเรามี
You are the ever-chosen,
ตั้งไม่ได้
the king.
งงเหมือนกัน
I am the chosen
ตั้งแคมป์
gods.
เนี่ยใช้ 25 ตอนนั้นผมเหลือเยอะนะ ตอนนี้มีบอกนี้ นี่ จะบอกว่าเนี่ยโหมด infight แต่พวกนี้จะไม่มีมั้ง ใช่แต่ว่ามันก็ไม่ตีกันอยู่ดีนะ ที่ออนมี
There'll be a reckoning.
เพชรโงเหมือนเดิมครับเหมือนเดิมแบบ ยูนิตนี่น่าจะ ยูนิตที่มีใหม่เหมือนกันแต่เหมือนจะได้หลอดบางตัวจะได้รับ buff ผมว่าเล่นง่ายกว่าเดิมเยอะเลยนะ
Spirit of Morka.
แล้วผมลง mod ไปด้วย ตอนอื่นผมรีวิวให้แล้วผมไม่มีผมรู้สึก
Wild as flame.
เอามา การนี้ผมมันดูเข้าไปดูไม่ได้พอดี
Where's my next
นี่
Lord of the Monster Horde!
DLC ต่อไปผมอาจจะซื้อแวมไพร์โค้ดก็ได้ไม่ก็ไฮเอลตั้งใหม่
The Dread Fleet comes for you.
สายด่วนเลยใช่ไหม
No rest, no weakness.
นี่นะครับแพ็คนี้เริ่มถ่าย ขอบคุณครับ